คลิปนี้มาดามเม้าท์จะพาทุกคนมารีวิวลิปเซเว่น XOXO Tiny Lip Gang 129 บาทให้มา 5 สี เฮ้ย ราคาขนาดนี้คุณภาพมันจะได้หรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบค่ะ โอ้ยกระเป๋าตังค์สั่นกระเป๋าตังค์สั่นกระเป๋าตังค์สั่น สวัสดีค่ะทุกคนมาดามเม้าท์คลิปนี้นะเจ๊ขอทำตามคำขอจากน้องๆใน YouTube และ Facebook นะคะ ซึ่งขอเข้ามาตรงกันก็คือเจ๊คะมันมีลิปเซเว่นออกใหม่อะค่ะ เจ๊ช่วยลองให้ดูหน่อยได้ไหมคะ หนูไปยืนจ้องอยู่ตั้งนานแล้วเพราะว่ามัน129 บาทมันได้มา 5 สีเลย แต่ไม่รู้ว่าสีจะออกมาเป็นแบบไหนเจ๊ช่วยลองให้หน่อยทำตามคำขอนะคะ เพราะว่าเจ๊เป็นคนสวยและใจดี สวยและใจดี คันปากเลยอะ <laughs> พูดอะไรไม่รู้อะอายปากเหมือนกันนะคะคุณอะเดี๋ยวเจ๊ลองให้ดูนะคะ ทั้งเรื่องของเม็ดสีเขาเป็นยังไง แล้วก็มันมีความทนไหมแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือความทนไม่ได้การันตีว่าเป็นลิปสติกที่ดีนะ การทดสอบความติดทนเนี่ยทำให้ดูเพื่อที่ให้ผู้หญิงที่ขี้เกียจเติมลิปได้รู้ว่าไอตัวลิปเนี่ยที่ซื้อไปเนี่ยมันจะตอบสนองความต้องการของตัวเองได้หรือเปล่านะคะ แล้วก็เม็ดสีเป็นยังไงสีเป็นยังไง อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าทาทับแล้วมันจะแห้งไหมนะคะ มาดูคำเคลมของเขาก่อนตัวลิปเนี้ย XOXO Lip Tiny Gang นะคะ มีราคา 129 บาทนะคะ มี 5 แท่งด้วยกัน ซึ่งแต่ละแท่งเนี่ยมันบรรจุมา 0.68 กรัมนะจ๊ะ ลิป XOXO Tiny Lip Gang นะคะ เป็นของ AR Cosmetic นะ เขาผลิตมาให้ 5 สี คือแบบ โอ้โห 129 บาทให้มา 5 สีเลยมันตกสีเท่าไหร่เนี่ย
5 2 10 5 5 แท่งละ15 บาทกว่าๆป่ะใช่ไหมที่ฉันตกเลขป่ะเนี่ยคิดเลยดีกว่า25 บาท
ตกแท่งละประมาณ 25 บาทกว่าๆนะคะ ลิปแท่งละ 25 บาทอ่ะ โอ้โห กล้าทำได้ไงอ่ะ โอ้โหแล้วอย่างหนึ่งเข้าเซเว่นด้วยนะ มาดูแต่ละแท่งกันเลยดีกว่าว่าลิปแท่งละ 25 บาทเนี่ย มันจะทำได้แค่ไหน แม่คุณแม่ทูนหัว ถึงลิปจะอันเล็กขนาดนี้นะจ๊ะ แต่ทุกแท่งมีบอกเบอร์สีมาด้วยจ้า โอ้โห เฮ้ยทำได้ไงอะแล้วแบบมันเล็กมากจริงๆ มันเล็กมาก ดูเทียบกับปากเจนะ ปากเจใหญ่กว่าแท่งลิปแล้ว 129 บาทให้มา 5 สี แท่งละ 25 บาทกว่าๆเฮ้ย เดี๋ยวเรามาดูทั้ง 5 สีกันเลยดีกว่าว่าทั้ง 5 สีเนี่ยสีเป็นยังไงบ้าง สี01 Sugar Almond จ้า ทาแบบ ombre ไล่สีนะจ๊ะ เดี๋ยวลองทาแบบเต็มปากกันดูบ้างนะว่าสีนางจะอิทธิฤทธิ์แค่ไหน โอ้ยสีนี้สวยอ่ะเข้ากับเมคอัพวันนี้เลยอ่ะขอบอกความรู้สึกครั้งแรกที่ได้ใช้ก่อนคือลิปอะเนื้อมันนุ่มมากแล้วก็เม็ดสีมันแน่นมากจริงๆอย่างที่เขาบอกนะอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่มีกลิ่นเหม็นมีความสบายปากแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าปากยังมีความชุ่มๆอยู่ทาไล่สีก็สวยทาเต็มปากก็ยิ่งแบบ คือดีมากเลยอ่ะ โอ้ยกระเป๋าตังค์สั่นกระเป๋าตังค์สั่นกระเป๋าตังค์สั่น อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปดูสีที่สองก่อน สีที่สองสี Pink Blossom ค่ะ ทาเต็มปากดูบ้าง อันตะกี้คืออะไรมอเตอร์ไซค์ขับผ่านบ้านไปหรือเปล่าไม่ใช่แต่แบบถึงมันจะเป็นสีโทนชมพูอะแต่มันก็มีความติดส้มน้อยๆแล้วมันเข้ากับสีผิวของเจ๊ที่มี undertone เหลืองมากเลยอะซึ่งคนทั่วไปก็ undertone เหลืองเยอะนะก็น่าจะรอดอะนะคะเอาละโว้ยเอาละโว้ยไม่รอดแน่ๆนี่เพิ่งสีที่สองเนี่ยสีที่สามจะเป็นยังไง03 Orange Peach Orange เฮ้ยตอนนี้คนดูมือสั่นแล้วเนี่ยมือสั่นเตรียมสตาร์ทรถไปเซเว่นกันแล้ว ละมุน อ่ะนี่ทา ombre นะคะไล่สี อ่ะมาทาเต็มปากกันบ้าง เฮ้ย ทำไมรู้สึกว่าวันนี้สวยจังวะ ไม่ <laughs> ใช่ลิปนะฉันเนี่ย <laughs> เอาอีกแล้วพูดในสิ่งที่ล่อเป้าอีกแล้วแต่เดินด่าอีกแต่ก็อย่างว่านะคะเรื่องความสวยเนี่ยมันเป็นความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อตัวเราเองนะคะคุณถ้าเรามองเห็นความสวยของตัวเองอะเราก็จะสวยค่ะพอเรามองเห็นความสวยของตัวเองอะเราก็จะสวยเราไม่ต้องขออนุญาตใครให้รู้สึกว่าเราสวยนะคะทุกคนฉะนั้นวันนี้ฉันสวย อันนี้ทาเต็มปากจ้ะ04 Lollipop 04ก็สวยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นออกสีแบบส้มๆแบบส้มแบบมีความเจือของชมพูน้อยมากอะแล้วแบบว่าชอบเลยอ่ะทีนี้ดิฉันก็เจอแล้วลิปที่แบบว่าเวลาที่ไปเที่ยวหรือว่าไปต่างจังหวัดหรือเข้าป่าอะไรอย่างงี้นะก็พกเซตนี้ไปเลยเบาด้วยแต่ละอันคือลิปนะเจ๊ไม่ขออะไรมากไม่ต้องติดทนนานแบบว่าโอ้โหกินน้ำไม่หลุดกินข้าวไม่หลุดก็ได้เติมบ่อยได้ซึ่งเจ๊คิดว่ามันเป็นสิ่งปกติที่ต้องทำอยู่แล้วนะแต่เวลาเติมอะถ้ารู้สึกไม่สบายปากนี่คือไม่เอาเลยนะแต่แบบ สวยจังเลย อ่ะเต็มปากนะนี้ และ405 Bro Oak ค่ะ อันนี้สวยอันนี้สวย อ่ะทาแบบเต็มปาก เฮ้ยทุกคนคือสีเขาดีมากอะโทนสีนะโทนสีที่เขารวมมาให้ไล่มาตั้งแต่โทนสีแบบหวานหวานซ่อนเปรี้ยวโทนสีแบบกำลังเป็นที่นิยมยิ่งสีนี้นะก็คือแบบ night look ได้เลยอะ palette เดียวได้หมดทุก look เลยคือแบบ ดีอะแต่เดี๋ยวมาดามเม้าท์เนี่ยจะไปกินข้าวนะคะยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลยก็จะลงไปกินข้าวเย็นนะคะแล้วก็พอกินข้าวเย็นเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเจ๊จะมาสรุปให้ฟังว่าเฮ้ยพอผ่านการซับแล้วก็เติมใหม่จะเป็นยังไงนะคะไปกินข้าวเย็นกันดีกว่า และนั่นก็คือทั้งหมดนะจ๊ะกับการรีวิวลิปสติก 7 XOXO Tiny Lip Gang ตัวนี้ก็ในส่วนของเนื้อสีดีในส่วนของสัมผัสของเนื้อลิปสติกนะคะค่อนข้างดีขอหักนิดนึงตรงที่สีที่ 5 ความแห้งเล็กน้อยนะคะเล็กน้อยจริงๆมากๆหลังจากที่ไปกินข้าวแล้วพอซับแล้วเนี่ยลิปสติกยังคงเหลืออยู่บนปากค่อนข้างเยอะนะจ๊ะเติมใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ยังมีความสบายปากอยู่ pigment แน่นโอเคอยู่นะคะตรงนี้ก็ดีไปอีกนะจ๊ะที่สำคัญเลยก็คือหาซื้อง่ายราคาดีนะคะซื้อได้ที่ 7-Eleven นะคะทุกคนตัวนี้อ่ะทั้งหมดทั้งมวลนั้นเจ๊ให้ 9.5 เต็ม 10 หักจิ๊ดนึงตรงที่มีสีสุดท้ายมีความแห้งเล็กน้อยเท่านั้นเองจ้าทั้งนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้เจ๊ขอรวบตึงแล้วก็สรุปว่าดีไปซื้อจ้ะ ไปรีบไปหน่อยนะ เพราะว่าพอคลิปนี้ออกไปเดี๋ยวจะหมด shelf กันอีกสำหรับใครที่อยากให้มาดามเม้าท์นะคะรีวิวตัวไหนแบบอยากซื้อมากเลยเจ๊แต่ไม่มีใครรีวิวให้หนูดูเลยอะเจ๊ช่วยรีวิวให้หนูดูได้ไหมหนูจะได้ตัดสินใจได้นะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีคนเห็นด้วยแล้วก็ดันดันดันคอมเมนต์ขึ้นมาเนี่ยเจ๊ก็จะไปหยิบเอามาทำให้เพราะแสดงว่าคนอยากดูเยอะ พอเจ๊ทำคลิปออกมาเจ๊ก็จะได้ยอดวิวเยอะด้วยคิง <laughs> ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกันเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดการเจอกัน กดหรือยังคะกดหรือยังกดหรือยัง กดแล้วเจอกันแล้วนะคะ คลิปหน้า คลิปนี้มาดามเม้าท์ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บาย